สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ สวัสดีครับผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับวันนี้ก็ มาตัดพันมันเหมือนเดิมนะครับนี่ ก็มาเบิ่งเลยครับนี่ นี่ครับนี่ใกล้แล้วแล้วครับนี่ไปเบิ่งกันเลยครับนี่ แล้วมื้อนี้แน่นอน ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิด ยังไงฮะ ฮะ ฮะ สดเลย เนี่ย ตัวเต็มไม่สดนะครับพญาลั่น ญาติญาติ ครับ นะครับกาสิมีแต่ญาติมีแต่พี่น้องครับมาเฮ็ดซอยเนี่ยครับนี่ นะครับนี่ นะครับนี่ ก็ไปดูไปดูกันเลยครับนี่ กสิมีอ๋อฝนจักหน่อยนะครับเป็นเม็ดฝนที่อยู่น้ำหมอ มันนะครับเนี่ย ครับเป็นจากฝนตก ได้สามมือนะครับมื้อนี้อาจจะตกหรือ บ่รู้ครับมื้อนี้ก็เอานะครับก็น่าจะตกนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปเบิ่งต่อกันเลยนะครับเนี่ย ได้ทางด่วนครับตัดไว้แล้วครับ โอ้ ยางเฉลุยเลย ทางด่วนครับทางด่วน มีผมคนเดียวหรือเปล่านี่ครับ <laughs> ทางด่วนนะครับทางด่วนไปดูกันเลยต่อนะครับ นี่นะครับนี่จำเสือไว้แต่ละคนนะครับเดี๋ยวเฮ็ดงานขึ้นไปแล้วนะครับผมสิสัมผัสนะครับนี่ ว่าพาเบิ้ง
เอ๊ะก็เจอทางด่วนวะ
<laughs> ด่วนวันไหนฮะด่วนวันไหน อย่าฝ่ายางไปหากัน โพดโพดนะอ้วนน้อยเลยโลนี่ เอาอ๋อห้องไหนพี่ เอาเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยวันวันเอาเลยเอาเลย อืมท่านด่วนกันนะครับนี่
ก่อนที่สัมภาษณ์ก็ต้องอย่าลืมฉายาแต่ละคน
อย่าลืมนะครับนี่จำเสือไว้นี่ เสือสมสมกับมูนี่ นาเทนธรรมชาติเนี่ยฮะนี่ เสือสีน้ำเงินนี่บูซาวนี่ ขับรถไถอยู่นี่ก็อ่าช่างวายคิตตี้นี่ ทานให้ใครเอาซื้อยังนี่วะ <laughs> เนี่ย พอพญาลั่นนี่ซื้อยังเนี่ย แม่ แม่ นี่ครับ พญาลั่นคนรอให้ไข่คนสวยใช่ เหมือนเดิมนั่นคือ ครับนี่ อย่าลืมนะครับจำเสือจำนาไว้ดีๆครับนี่
ครับตรวจ
<laughs> สวดสวดคู่ครับเนี่ย
ตรวจครับตรวจตรวจ
เนี่ย ไอ้กับน้องกันไอ้กับน้องกันเอ้ยกับน้องกันนี่ นั่นนะว่า เนี่ยหนาคือกัน อ่า หนาคือกัน
ครับน้องยังไง
เอ้ยกับน้องบ่
สถานะตรวจผู้จิ้นตัวนี้
อ๋อครูจีนครูจีน อ่า ครูจีน <laughs> ครับนี่อย่าลืมนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยครับเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวใกล้จะออกไปจากข้างนี้แล้วนะครับนี่ไปเบิ้งกันเลยครับนี่ ในไส้ว่าคิดว่าสีได้จักตัน
โอ้ยจะบ่ลอยอยู่บ่
ว่า
อืม
โอ้เอาหลายแต่สายลมช่วยเนาะเนี่ย
ไอ้เอายังไงตลาด
โอ้ มันสิได้สมซื่อเนาะ สายลมช่วยเนาะเนี่ย
คือจะเอาหน่อยแท้
โอ้ เอา
เอาจักรอยตันเป็นหยัง
เอาร้อยตันเลยวะเนี่ย
ครับ
โอ้คือบอกจากพันตันนี่ไหม
พี่น้อง พี่น้องข้างล่างไหนเอารอยตัน
ว่า
พี่น้องข้างล่างไหนเอารอยตัน
<laughs> คนน่ะพ่ออยู่แต่มันสิบ่พ่อนี่แล้วนี่
เลยก็ดีใจ
เอาตั้งร้อยตันไหม มันบ่พ่อได้นี่ ลงไปเอาทางล่างน้ำมันนี่
ไป
นะ <laughs> เรียกเอามานี่ไม่ใช่
เอาขอบคุณมาก
<laughs>
แล้ววันแล้วเลย
อืม
แล้ววันแล้ว
อ่า อ่ะอย่าลืมฝากซื้อนะฝากซื้อนะว่าเป็นช่องนี้ฝากซื้อไว้
ฝากพี่ใครล่ะ
นี่ใช่สายลมช่วยช่วยช่วยไป
ว่า
อ่า
สายสายลมโชยเหรอ
อ่า อย่าลืมไว้มาเฟียเนาะนี่มาเฟียเนาะ
ออกจากช่องไอ้ฮะ
มาเฟียเนาะเนี่ย อ่าอย่าลืมไว้นะครับเนี่ยตัวละครรักเนี่ย มาเฟียนี่ ลองลองลองแบบว่าทำท่าว่ากอดกอดสาวห่วงครูด้วย
เห็นไงปะ
เห็นนี่นี่ กล้องหลัง
โอ้ยคือมืดแท้
มามืออะไรเนี่ยใช่ อันนี้ นี่ปั๊บแล้วปั๊บแซงแล้วนี่
เรียบร้อย อ่ะทายเลย
ว่า อืมเอาสิไปหานะ อ่ะ นะครับนี่ รู้สึกยังไงครับช่างเอี่ยวเอี่ยวสาวครับ
ครับรู้สึกอบอ้าวครับ
อื ม
หลอน
นี่จะเอาจักตันนี่ไม่ใช่นี่ คือจันสายลมโชยนี่จะเอาจักตันเนี่ยมั้งเนี่ย
วันนี้จะเอา สองตัน
เนี่ยเอาคือเอาหน่อยเถอะ
เอาแค่นี้พอ
อืมเอาพ่ออยู่พ่อกินนะนี่
พออยู่พอกิน
อืม เราสิพ่อวะล่ะ
ถามว่าเอามันไหม
<laughs> อืม พ่อวะล่ะนี่สองตันนี่
ฮะ
มั่นไหมสิพ่อวะล่ะ
ไม่พ่อแล้วเนาะรถเดียวนึง
เหลือซ้ำนี้หนึ่ง ว่า
อืม
เอ้ยไหววะนี่
ฮะ
ไหววะนี่
ไม่ไหวบอกไหว
เฮ้ย ตอนนี้เต็มร้อยเนี่ยเท่าใดเนี่ย
ฮะ
เต็มร้อยเท่าใดนี่
ว่ายเก็บร้อยเลยแล้วเนาะ
ว่า พร้อมปะพร้อมพร้อมเนาะ
อืม
โอเคเนาะพร้อมเนาะ
ความเลยนี่เก็บมัน
พร้อมแล้วเนาะ
อืม
เอาเห็นงานต่อได้เนี่ยเวลา
อืม
อ่าเดี๋ยวจะไป
เดี๋ยว
อันนี้ต่อเนี่ยนะ
ไปยัง
แล้วเนาะมันนี่ต้องแล้วเนาะนี่
ว้ายแล้วเนาะ รถเดียวนึง
อ่า
คนละรถนึง
ครับ
มันแล้วจังไง
อ่า โอ้คนนี่สงสัยโดนก็
อืม
ช่างเอี่ยวเอี่ยวสาวนี่โดนก็มูเลยได้นี่นี่
อันไหน โดนแบบไหน
อ๋อได้
ฮะ
ทีมงานเก่ากันเนาะนี่ทีมงานเก่าไอ้เจอีกันเนาะเนี่ย
ทีมงานเก่า
เนี่ยแต่เสือกันยังวักเหรอ
ทีมงานเก่าเนี่ย
เนี่ย ถอดหมวกแน่ถอดหมวกแน่ครับว่าเห็นหน้าเนี่ย
เรียกเห็นหน้า
เอฟซีว่าเห็นหน้าเนี่ย
ว้าย
โสดด้วยกันนี่ครับนี่โสดแห้งแน่นี่
มาถ่ายจอบอ่ะไปกินยังไง
อืมฮะ
ถ่ายจอบวันนี้ไม่เห็นหน้ายังไง
เอา
เอากันน่ะ
นะ
เห็นไป
อืม อืม
เอฟซีว่ะ เห็นไป
โสดเพิดโสดเพิดอันทีมงานเลย
มาทีมงาน
เออฮะนี่
ไทย
โสดแล้วนี่คนนี้
ไทย
อืม มีบอกเฟซว่าบอกเฟซว่า อ่า เดี๋ยวไปบรรยายคนอื่นต่อ เนี่ยครับ คนนี้เด็ดกว่ามัวครับนี่ อืมยายไข่คนสวยครับเนี่ย มันนี่เอาจากตันใช่ไหม
หืม
เอาจากตัน
ว้าย
<laughs>
บ้าหน่อยแล้ว พญาไส้ว่าร้อยตันมาสั้น
อ่าเนี่ยใครสิยอมแพ้อยู่ติ
ว้ายร้อยห้าสิบกูแล้ว
ว่าล่ะโอ้ร้อยห้าสิบ
เออ
แพ้กันเอาเอาชนะกันซ้ำนี่ตัวนี้กินกัน
ว้าย
มันสิว่าว่าอะไรนี่ อืม
พ่อ
<laughs> ต้องแล้วได้ไหมนี่ เนี่ย
แล้ว เซ็ต
อืม
คนฝนตกมากคนจะเซ็ตคือกัน
ว่า ไปเว้ากับอันไม่ใช่นะอันอันพญาลั่นนั่นต่อไปเนี่ยอ่าเนี่ย
เออ
อืม อืม อ่ะเดี๋ยววันนึงก่อนเลย แล้วว่ามื้อนี่
บ่ฮู้
เอา เอาเดี๋ยวนี่พญาลั่นก่อนนี่ ร่างคนโสดครับนี่คนโสดคนรอเนี่ยครับนี่ แล้วว่ามื้อนี่
แล้ว
แจ็คตันนี่
ว่าคน
นี่ขายร้อยห้าสิบนี่พ นี่ไส้ร้อยร้อยตันนี่
อันนี้ อันนี้สองร้อยหมดแล้ว
สองลายเลยวะ ว่า แล้วเนาะ
เออมัน
อ่า ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไซซ่อคอยด้วยนะครับ ลืมนะครับเสือจะเร็วสักแค่ไหนก็แพ้ช้างเพราะช้างเหยียบนะครับลาไปก่อนนะครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไซซ่อคอด้วยนะครับ
เออ
เอ็กซ์ อุดรปากแปรนะครับ
เออเออนั่นเป็นสโลแกนแกงปากแป๋ว
อ๋อ
ลบปิดกากบาท